ยังไม่ค่อยคุ้นนะในการแบบ control เนาะ แต่เขาเป็นอ่าพวงมาลัยซ้ายเลยนะสำหรับอ่าเกมเกมนี้นะ เป็นรถยุโรป เดี๋ยวเราจะ ปรับเป็นอ่าแนวบุคคลที่สามนะ อันนี้ว่ามีปั๊มน้ำมันนะเพื่อนๆนะ ถ้าสมมติน้ำมันหมดก็เข้าไปเติมได้นะ โอเค ภาพค่อนข้างสวยเลยบอกให้ ใครที่สนใจโหลดมาเล่นกันได้นะ อ่า เราว่าจะใช้อ่าเป็น มุมอ่าคนขับเนาะ จะได้ดูสมจริงนะครับ แล้วก็หน้ารถก็มี จี พี เอส ให้ด้วยนะเนี่ย เออ เราก็ขับตาม จี พี เอส ไปอย่างเดียวนะ ใครจะแต่งรถนะครับสามารถแต่งได้นะ แต่ว่าเราต้องฟาร์มเก็บเงินไปก่อนนะครับในการขับรถเนาะ